คลิปนี้เอา wallpaper ของ iPhone 16 มาแจกกันนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากใช้ wallpaper ของ iPhone 16 เนาะที่เปิดตัวใหม่ ตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ 9 รายการนะครับ 9 ภาพเดี๋ยวเรามาดูครับ แต่ละภาพสวยงามแค่ไหนเนาะ นะครับ ตัวนี้เป็นขนาดไฟล์ขนาด wallpaper ที่มีความละเอียดสูงนะ ขนาดไฟล์ 3 เมกกว่านะครับ ต่อภาพนะเนี่ยเราก็ สามารถ โหลดมาแล้วก็เลือกใช้งานได้เลย นะครับ wallpaper ของ iPhone 16 ทีนี้เวลาเปลี่ยนเราจะทำยังไงนะ สมมติว่าเราได้มานะ อันนี้มันมีทั้งหมดอยู่ 9 ภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพนี้ที่เขาเปิดตัวเนาะ วิธีการเปลี่ยนเราก็แค่เปิดภาพขึ้นมานะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็เลือกจุด 3 จุดตัวนี้ เลือกเปลี่ยน wallpaper ครับ นำไปใช้ จะเอาทั้งหน้าจอหลักแล้วก็หน้าจอล็อกหรือทั้งสองหน้าจอเนี่ยเราเลือกได้เลยนะครับ ก็เลือกทั้งสองหน้าจอ อ่ะโอเค สักครู่นะครับ ถ้าเราจะเอาเฉพาะหน้าจอหลักก็ได้นะ เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองดูปึ๊บเห็นไหมเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ สวยงาม ถ้าไหนที่ อยากได้ wallpaper ของ iPhone 16 ก็โหลดได้ใต้คลิปนะ ครับ โหลดได้ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้คลิป โอเคครับ ก็ฝากกันครับ